ไม่แล้วคือทุกคนตั้งกล้องแบบว่า
รออยู่ เหมือนไปตัดผมมาใหม่ด้วยหรือเปล่า
ทุกคนถ่ายคลิปฉันเลยไม่กล้าพูดอะไรเลยอ่ะ
ได้
คนไปใส่เพลง
หล่อยืนหนึ่ง
ทำไมกล้องไม่ชัดอ่ะ
ใช่พวกความ หล่อทะลุ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เอาใครอ่ะ
ทำไมเธอหล่อเงี้ย เธอหล่อเงี้ย โอ้
โอ้
ย โอ้
หล่อขึ้นไง
ก็ถ้าเธอไม่หล่อเราจะรักเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
ตายแล้ว สู้พี่อ้อย
สู้พี่อ้อยไม่ได้แล้ววันเนี้ย
สู้พี่อ้อยไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ที่มันน่ากลัวขึ้นไหม เหมือนมันถูกปรับให้น่ากลัวขึ้นป่ะ
ไม่
จริงเหรอ
ก็เหมือนเดิมไหมอ่ะ
ไม่เหมือน
ล่าสุดคือวันที่7
ไม่เหมือน
ครั้งเนี้ยไม่เหมือนนะ
ก็คือมันมีพลังงานบางอย่าง
ไม่มีจะกลับบ้านแล้ว
ระวังเถอะ
เธอกลับ
อยู่ตรง
เธอกลับฉันก็กลับ
พลังงานอยู่ข้างหลังนะพี่
พลังงานอะไร
ข้างหลังมีใครอยู่ป่ะ
ให้ดูว่าจะไปรถ
ข้างหลังพี่พีมีใครอยู่อ่ะ
อ่ะวิวกันจ้าวิวกันจ้าอ๋อเหรอ
จริงหรือเปล่า
เปล่า
เชิญแขกคุณปีไหมพี่สาว
รอทีมตอบเลยอ่ะ
หรอ
เพราะว่าเขาต้องเคลียร์ stage ต้องอะไรหลายๆอย่างเลย
คนดูเป็นร้อยเลยนะ คนลงชื่อแฟนซีมาเป็นร้อยเลยนะ
ต้องถาม stage จ้ะ
ถามให้หน่อย
stage มาเลย
ฮัลโหลพี่สาวน้อย
น่ารัก
แขกเยอะนะ
แข่งเยอะนะ
แขกมาเยอะ
ใช่
ไม่มาเลยสักคน
เนี่ย
อยู่ด้วยกันได้
แน่นอน ใจเราอะ
อยู่ด้วยกันได้
เออ
วันนี้เก่งมาก
หายยังพี่ฟิล์ม
หายแล้ว
โอเคแล้วเนาะ
หายเร็ว
แล้วแต่ว่าวันนี้แปลกๆไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอา
เอา
ร้อนปะ
มันยังไม่หายหรือเปล่า
ไม่ได้เจอเราหรือเปล่า
รู้สึกว่าร้อนเป็นพิเศษเลย
ใช่วันนี้แอร์ในนั้นร้อนขึ้น
เป็นคนฮอตไง
ร้อนใช่ไหม
ใช่ใช่
ปกติหลังเวทีจะแบบหนาวแบบหนาวมาก
เพราะปกติจะหนาวสุดๆวันนี้ไม่หนาวเลย
ไม่หนาววันนี้หนาวน้อย
ใช่ ใช่
วันนี้หนาวน้อย
เป็นหนุ่มฮอตหรือเปล่า
เป็นคนฮอตหรือเปล่า
ฮอตหรือเปล่า
ฮอตขึ้นไงเราอะ
ไม่ใช่ถ้าไม่อากาศร้อนก็แอร์เสีย
เอา
เออ พี่ฟิล์มลองไปซ่อมสิ
ประหยัด
ทำไมวันนี้ฝนตัวโตขึ้นน่ะ ฝนตัวโตขึ้นเยอะเลยนะวันนี้
คนกินฟูตักไง
อะไรครับเนี่ย
เออ
ก็ให้มาเยอะไงก็เลยแบ่งปัน
อ๋อให้ฝนด้วย
เออ
โอ้ยทั่วถึงทั่วถึง
ต้องมาวาง
คือพี่แจ๋วรู้ว่า พี่แจ๋วรู้ว่าฝนตัวโตขึ้นอ่ะ
รู้แบบ
พี่แจ๋วรู้ว่าฝนตัวโตขึ้น
ใช่
จริงวันนี้ตัวโตขึ้นไม่รู้สึกหนักเหรอ
ตอนจังหวะอุ้มมีจังหวะฮึบอยู่นะพี่ฟิล์ม
เอ้ย
เริ่มชินแล้วนะ
ตอนนี้พี่เจ๋วจำได้ทุกอย่างแล้วนะ
พี่แจ๋วไปเล่นแทนพี่เอก
ไม่มีใครเห็นอะไรใช่ปะ
อย่าพูดไม่มี
เอ๊ะ
ตาเรามองแต่เธอเราจะเห็นอะไรล่ะ
โอ้ย
ดีแล้วที่ไม่เห็น
อ้าว
ฮะนี่อยากรู้เนี่ย
อยากรู้เลยอ่ะ
แต่พรุ่งนี้จะเห็นนะ
เพิ่มความขลังไง
อ๋อ
มันก็มีคนเห็นแหละ
พี่พิมพ์เห็นไหมล่ะ
พี่พิมเห็นอะไรอ่ะ
spoil ได้ไหมอ่ะ
พรุ่งนี้เห็น
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นคนสวยสองคน
อย่าเพิ่งกลับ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  ร้อนกว่าเมื่อกี้
หลอน
น่ากลัวพี่ฝนอีกอ่ะ
อันนี้ได้ผลร้อน
หลอนเลยอ่ะ
น่ารัก
วันนี้เอาใจมัมหมี่มีแต่แฟนสาวอ่ะ
เราขอรอดสุด
โอ้ย
ไม่กินได้ไหมอ่ะ
วันนี้มีทั้งกิน
ขอหล่อๆได้ไหมอ่ะ
มีทั้งแบบนู่นนี่นั่น
ไม่มีพี่พัดไม่มาเหรอพี่ฟิล์มพี่พัดไม่มาเหรอ
พี่พัดไปไหนวันเนี้ย
วันนี้เตรียมของไม่ทัน
อ๋อ เดี๋ยวได้ล่างพี่พัด
อ่ะไม่ได้ทิ้งไว้ในรถเหรอขอหล่อๆวันนี้ขอหล่อๆมากได้ไหมอ่ะวันนี้น่ารักเยอะละ
หล่อหล่อหล่อ
หล่ออยู่แล้ว
หล่อทุกวันนะ
พิมพ์บอกหล่อทุกวันไม่ใช่หรอ
ขอแบบเข้มๆดุๆอะไรเงี้ยได้ไหม
ขอหล่อเลย
ขอเยอะ
ขอเยอะขอเยอะเกิน
หล่อมาก
หล่อ
หล่อมาก
ไม่มีวันไหนไม่หล่ออ่ะ
ขอแบบแฟนเราอ่ะ
ยืนเฉยๆก็เป็นแล้วอะ
โอ้ย
ได้น้ำตาลเยอะไปหรือเปล่า
ดู
ปากหวานนี้เอาเหรอ
หรอ
ทำไมอ่ะ
อุ้ย
เกือบหมด
น่ะโอเคแล้วล่ะ ถ้ากลับหมดโอเคแล้วล่ะ
เหลือหนึ่งช้อน
ข้าวน้อยมากเลยนะไปถึงที่กิน
วันนี้กินอะไรคะ กินอะไร
ข้าวมันไก่
ไม่เบื่อหรอ
ขันได้
กลางปีกแล้วอ่ะ
พี่ฟิล์ม
เออพี่พิมจะบินได้แล้วอ่ะ
ไม่ใช่แบบต้มไก่กินเองอ่ะ
พี่ฟิล์มระวังเกาเด้อ
เป็นห่วง
นี่คือแบบ
กว่าจะเคี้ยวได้แต่ละคำเนาะไก่ที่บ้าน
เฮ้ยแหละ
จริง
กว่าพี่ฟิล์มจะแสดงจบนี่คือ